สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตการดูแลสุขภาพพึ่งตนเองตามหลักแพทย์วิถีธรรมนะคะ เราก็จะมีแค่ไม้กัวซา มันเอ็นยืดหรือน้ำมันมะพร้าวอะไรก็ได้นะคะ เราจะบอกว่าเคยแต่สาธิตกัวซาหน้าเนาะ จำกันได้หรือเปล่านะคะ มีพี่สาวที่น่ารักบอกว่าเสียงในลำคอฟังไม่รู้เรื่อง เอาขอเสียงสูงขึ้นนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็ทาในส่วนที่เราจะกัวซา ขอโทษนะคะ เข่าข้างซ้ายค่ะ อันนี้ก็หลายวันแล้วนะคะ ก็เคยแต่พอกไม่เคยกัวซาสักทีนึง ก็ลองกัวซาสองครั้งแล้วรู้สึกดีขึ้นนะคะ อาจจะเป็นอ้วนขึ้น <laughs> นี่นะคะกวงกัวซาหน้าจำได้ไหมคะ ตรงหน้าผากนะคะ ขูดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นถอนพิษจากตับนะคะ เท่าที่เรารู้สึกสบายนะคะ ส่วนซ้ายขวานี้นะคะ ก็จะเป็น อู้แดงเหมือนกันนะ ถอนพิษจากลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะคะ โอ้ ช่วงวันนี้อากาศเริ่มดีขึ้นนะคะ ฝุ่น PM 2.5 ลดน้อยลง ก็ได้ออกไปข้างนอกบ้าง ปกติก็อยู่แต่ในบ้าน ไม่ค่อยได้รับแสงแดดเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ออกไปไม่ใช่วิตามินดีนะคะ วิตามินดำค่ะ ไหม้ <laughs> อันนี้จากปอดนะคะ ซ้ายขวา ตาก็บวมเล็กน้อยนะคะ อันนี้นอนมากเกินหรือก็นอนน้อยเกินนะคะ ก็บวมได้ แล้วก็ดูโทรศัพท์ <laughs> อันนี้ก็กระเพาะอาหารนะคะ อันนี้ก็อะไรเอ่ย มดลูกนะ ตรงนี้ก็อย่าลืมขูดหน่อยนะคะ ตรงต่อมหลังหูเนี่ยนะคะ ตรงคอนี้ก้มดูโทรศัพท์มากก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ตรงคอนี้ด้านหน้านี่ขูดขึ้นนะ ต้านแรงโน้มถ่วงของโลกหน่อย <laughs> จะได้ไม่ย่น <laughs> เอาล่ะ พอประมาณนะคะ อันนี้ขออนุญาตนะคะ ตรงจุดนี้เราอาจจะใช้ตรงนี้ก็ได้ โอ้ เจ็บมากเลยนะ แสดงว่าเอ็นมันมีปัญหา ขูดตรงนี้รู้สึกไม่สบาย ยกเว้นที่ตรงกับร่องกระดูกนะคะ ก็ไม่ต้องขูด โอ้โห นี่นะคะ ตรงจุดที่มันปวด มันก็จะพิษก็จะออก ก็จะเป็นสีแดงเรื่อยๆนะคะ ถ้าเรากัวซาข้างหลังถึงก็กัวซาได้นะคะ หรือให้คนที่อีกคนหนึ่งอ่ะกัวซาให้ แต่นี้เราลองสมมติว่าอยู่คนเดียว เมื่อวานนี้ให้ชัชชานวดให้นะ แต่หมอนวดของเราแบบ แรงมือดีมากนะคะ เขาจะนวดแต่ท่าจบอะทำเงี้ยแล้วปัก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  นี่นะคะ ขอโทษนะคะ นี่นะคะ ตรงจุดนี้จะแดงมาก เวลาเดินแล้วมันเจ็บ แล้วก็นั่งกราบพระท่าเบญจประดิษฐ์ไม่ได้ น่าจะเกิดจากอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้หลังตึงมากก้มไม่ลงนะคะ ทำความสะอาดบ้านมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ตรงจุดที่ แต่ว่ายังไม่สำเร็จนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ เอาตามสภาพร่างกาย นี่นะคะ เห็นไหม มองนี่เห็นไหมนี่ แดงแป๊ดเลย นั่นแหละ พอประมาณแค่นี้พอก่อน แล้วก็ล้างตา หยอดหูสักหน่อย โอ้ ซ้ายขวานะคะ ปัดน้ำฝน หยอดหูซ้าย โอ้ สบายสบาย อันนี้ก็เป็นการเอาความร้อนออกจากส่วนที่ลึกที่สุด เพราะว่าหูนี่มันเกือบถึงนี่เลยนะ เกือบถึงสมอง 3 นาทีนะคะ นับ 1 ถึง 180 อันนี้สมมติว่าถึงแล้วนะ โอ้ย ขนาดนั้น ร้อนนะ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก ต้องดูแลสุขภาพตัวเองกันพอสมควรนะคะ นี่ขนาดเราว่าเราดูแลตัวเองดีแล้วนะ ตื่นมาก็ยังมี โอ้ ทั้งปวดเมื่อยเมื่อยตึงตามสภาพสังขารนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรกับเขาก็เป็นการดูเวทนาไป เดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง ถ้าครูบาอาจารย์บอก แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ช่วยทำให้ความทุกข์มันลดน้อยลงก็ดีนะคะ 3 นาที โอ้ย สดชื่นมาก จมูกก็เดี๋ยวไปล้างอีกทีนะคะ ตามแบบอะไรนะ สดชื่น เราก็ไปทำอย่างอื่นต่อ สดชื่นแจ่มใสมีพลัง รักนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ ดูแลสุขภาพกันนะจ๊ะ